สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Toyota โคราช 1988 นะคะ วันนี้อยู่กับเซลแนทนะคะ เราอยู่กันที่สาขาบายพาสนะคะ Toyota โคราช 1988 ค่ะ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ รถที่ขายดีที่สุดของโชว์รูมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโฉมเดิมที่ยังไม่มีการอัปเดตขึ้นมานะคะ เราไม่ใช้คำว่าแปลง เราเรียกการอัปเดตให้มันอัปเกรดให้มันขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวรถเดิมๆนะคะ ราคา 1,363,000 บาทสำหรับสีขาวนะคะ ดูกระจังหน้าของเขาเลยนะคะ อันนี้ จะออกแนวออฟโรดนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบหน้าเดิมๆ ก็จัดตัวรถเดิมๆไปเลย แต่ถ้าลูกค้าทางศูนย์ของเรานะคะ จะนิยมเป็นคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้น้องหล่อมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ แต่สังเกตว่าเป็นไงคะ หน้าตาต่างกันมากเลยค่ะ อันนี้ออฟโรดแต่อันนี้หล่อๆอย่างนี้นะคะ ก็คือเรามีการอัปเดตอะไรอัปเกรดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพามาชม เดี๋ยวพามาเจาะแต่ละจุดกันนะคะ ตัวนี้ สังเกตนะคะ กระจังหน้านะคะ ออกแบบใหม่ให้เป็นตัว GR Sport นะคะ ตัวนี้เป็นอะไหล่ของ GR Sport แท้นะคะ เป็นงานของ Toyota นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนโลโก้แก้วเข้าไปให้เขาด้วยนะคะ ใส่ตัวอักษร Fortuner ตัวนี้เข้ามาเพิ่มนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวกล้องนะคะ ตัวนี้ แต่กล้องตัวนี้จะใช้งานไม่ได้จริงนะคะ ตัวนี้อันนี้อุดรูไว้เฉย อันนี้จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ ตัวนี้เขี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ เป็นสีขาว ตัวรถเป็นสีขาวมุก เขี้ยวตัดหมอกก็เป็นสีขาว อันนี้เลือกได้สีขาวสีดำหรือช่องลมตัวนี้ก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ ใส่โลโก้ GR ให้ด้วยนะคะ ตัวไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ จุดเด่นเลยนะคะ ก็คือเปลี่ยนไฟให้ด้วย ไฟเดิมๆนะคะ จะเป็นโฉมตัวนั้น แต่ถ้าอัปเกรดขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ ตัวก้างปลานะคะ ตัวนี้ขีดๆแบบนี้นะคะ ให้ความสว่างแบบ LED ค่ะ ทีนี้พามาชมด้านข้างบ้าง ตัวนี้คือเรียกได้ว่าแบบแต่งแบบจัดเต็มเลยนะคะสำหรับตัว Fortuner 2.4G นะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้อะไหล่แท้นะคะ ย้ำว่าเป็นอะไหล่แท้ ใส่ล้อแม็กของตัว GR เข้าไปให้ด้วยนะคะ สังเกตว่าตัวล้อแม็กตัวนี้จะมีความ ใกล้เคียงกับตัว Legender นะคะ แต่ GR ของเขาเนี่ยจะเป็นรมดำอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เปลี่ยนให้เหมือนกันค่ะ ด้านข้างถัดมาด้านข้างตัวนี้นะคะ ใส่เป็นบันไดข้างตัวนี้เข้ามาเพิ่มนะคะ คือเดิมๆของเขาจะเป็นโฉมสีเงิน ลูกค้าดูโฉมสีเงิน ค่ะล้อเดิมก็จะเป็นล้อ ล้อเงินขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็นี่ trick เล็กๆน้อยๆนะคะ คือเราอยากคอนเซปต์ของเราก็คือว่าเราจะอัปเกรดให้มันเป็นตัว GR Sport แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าด้วยตรงนี้นะคะ ทำสีหลังคายกเซตเลยนะคะทำสีหลังคาใหม่เลย รับประกันงานทำสีให้ทุกชิ้นส่วนนะคะ แล้วก็ตัวโครเมียมตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าเห็นไหม detail รายละเอียดยิบย่อยเราเก็บให้หมดเลยนะคะ ตัวโลโก้ด้านหลังเราก็เปลี่ยนให้เหมือนกัน สังเกตที่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าคาดเอวนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเหมือน GR เลยค่ะ เหมือนเลย คือถ้าขับออกไปข้างนอกลูกค้าไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวนี้เป็นตัว G หรือว่าเป็น GR Sport นะคะ ใส่สปอยเลอร์หลังให้ด้วยอะค่ะ ตัวนี้ใส่สปอยเลอร์หลังตัวนี้นะคะ สีดำสีขาวนะคะ สังเกตดูเดิมๆจะเป็นสีขาวล้วน นะคะ ตัวนี้ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนั้นก็จะเป็นสีคาดเอวก็จะเป็นสีเงินนะ อันนี้เราอัปเดตอัปเกรดขึ้นมานะคะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็ติดตั้งเป็น เซ็นเซอร์ท้ายด้านหลังให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วย GR ของเขาเนี่ยมันจะเด่นตรงที่ว่าตัวนี้ค่ะ มันจะมีเขี้ยวด้านข้างนะคะ ที่ซึ่งต่างจากตัว Legender นะคะ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้ยกเซตด้านหลังนะคะแล้วก็พิเศษด้วยว่าเราใส่เป็นท้ายไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะคะ ตัวท้ายไฟฟ้านะคะ จะมีการใช้งานอยู่3 step ด้วยกัน เดี๋ยวเราอธิบายเป็นวิดีโอถัดไปนะคะ ลูกค้าโอเคนะคะ ในส่วนนี้ถาดท้าย ข้างหลังแถมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยสีขาวมุกของเรา ด้านหลัง ออปชั่นด้านใน เฮ้ย มันมีการเปลี่ยนให้ด้วย เดี๋ยวจะพามาชม นะคะ ในส่วนของออปชันด้านหลังนะคะ ลูกค้า เปลี่ยนตัวช่องชาร์จ USB ให้นะคะ นี่ เรียกได้ว่าคือเป็นรถ 7 ที่นั่งที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ นี่ด้านหลังก็ไม่ต้องไปพ่วงจากด้านหน้าให้มันเกะกะนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มให้เลยนะคะตัวนี้เลยเป็น Type C นะคะ มีช่องด้านล่างด้วย โอ้โห มีปลั๊กไฟด้วย เอาโน้ตบุ๊ก เอาคอมมาทำงานได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องไปคาเฟ่ละ นอนในรถเลยละกัน ค่ะ ทีนี้มาด้านหน้า ยังมีอีกยังไม่จบ คือตัวนี้บอกแล้วว่าคุ้มมาก คือ สุดๆเลยค่ะสำหรับน้องหล่อคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราใส่เราเปลี่ยนเป็นกุญแจให้ด้วยนะคะ นี่กุญแจก็เปลี่ยนให้เก็บรายละเอียดทุกอย่างจริงๆนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัว Wireless Charger ให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัว G มันยังไม่มีมาเนี่ยค่ะ อันนี้สามารถใช้งานได้จริงนะ แต่อันนี้เซลล์ไม่ได้มีโทรศัพท์มาให้ทดลองว่าถ่ายวิดีโออยู่นะคะ ขอโทษด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นแอร์ Dual Zone แยก แยกโซนให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นปี 2022 นะคะ ตัวฟังก์ชันออปชันค่อนข้างที่จะครบแล้วนะคะ ตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ลูกค้า เป็นรถที่ เหมาะสำหรับครอบครัวมากนะคะ ตัวอันนี้ช่องชาร์จ USB นะคะ แล้วก็ช่องจ่ายไฟ โอเค อันนี้ก็เป็นช่องวางแก้วน้ำคือครบครันมากนะคะ มีด้วยกัน 1 2 3 4 4 จุดนะคะ ด้านหน้าแล้วก็มีช่องใส่ขวดน้ำอีก 2โอเค คือครบมาก แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ กั้น cruise control ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้แถมให้ อันนี้แถมให้ค่ะ มันก็จะมีdetail ยิบย่อย มีEco Mode มี Power Mode ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องถอยจากโรงงานมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ เบื้องต้นเป็นประมาณนี้นะคะรถราคา 1,363,000 แต่ ลูกค้าได้ในรูปแบบของ GR Sport ที่นี่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะคะ เดี๋ยวการันตีจากอะไรนะคะ การันตีมาจากยอดขายกว่า 250 คัน ซึ่ง ออกจากศูนย์ของเราโตโยต้าโคราช1988 ที่เดียวที่ทำและตอนนี้ย้ำนะคะว่าจำหน่ายออกไปกว่า 250 คัน สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ Toyota โคราช 1988 ค่ะ วันนี้ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้น้องหล่อในราคาที่ไม่แรงมากนะคะ ตัวนี้ถามว่าแต่งเท่าไหร่ถึงจบ 200,000 บาทนะคะ ลูกค้า 200,000 แต่ได้รถในราคา1,800,000 กว่าบาทเนาะราคา1.3 ล้านบวกอีก 200,000 เป็น1.5 ล้านนะคะ แต่ได้ราคา1.8 ล้าน คุ้มนะแน่ว่าคุ้มตัวรถเนี่ยเป็นอะไหล่แท้รับประกันงานให้ทุกชิ้นส่วนนะคะ ถ้าไม่ดีจริงไม่ขายกว่า 250 คันหรอกค่ะลูกค้า การันตีจากผู้ใช้งานได้ค่ะ รับรถไปแล้วหลากหลายจังหวัดด้วยกันนะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้ แล้วก็เซลล์เนตโตโยต้าโคราช1988 สาขาบายพาสต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมถามเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้บริการทุกคำตอบนะคะ ช่วยกันดันไปทุกเคสจริงๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ